ครับ
พรรคเป็นธรรมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพรรคที่หลายท่านก่อนเลือกตั้งอาจจะยังไม่ค่อยได้ยินชื่อมากนัก
ครับ
แต่ทำงานเชิงรุกอย่างมากในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะคะตัวของคุณกัณวีเนี่ยหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเออมีประสบการณ์ทำงานในด้านอะไรส่วนตัวแม้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดเป็นหลักแต่ปูมหลังถิ่นฐาน
อืม
ใกล้ชิดเลยค่ะปู่ของคุณกัณวีเป็นสสปัตตานีนะคุณ
อืม
ทำงานใกล้ชิดกับไฮยีสุหลงถ้าคุณผู้ชมจำชื่อนี้ได้ไฮยีสุหลงผู้เคลื่อนไหวสำคัญในพื้นที่ชายแดนใต้ไฮยีสุหลงเป็นคนแรกที่ถูกบันทึกไว้ว่าถูกอุ้มหายในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะคะและประการสำคัญคือคุณกนวีมีประสบการณ์เคยทำงานระดับอินเตอร์ด้วยก็คือ
ครับ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์
อ่า
ไปประจำการในพื้นที่ความขัดแย้งแล้วก็สนใจเรื่องสถานการณ์ผู้ลี้ภัยดังนั้นพอพูดถึงเรื่องพื้นที่ความขัดแย้งประเด็นผู้ลี้ภัยที่มันยากๆเอามาซ้อนทับกับปัญหาที่เจอในสามจังหวัดชายแดนใต้มันก็มีแนวโน้มที่คนในพื้นที่จะเทใจเพราะความเชื่อมั่น
ครับ ครับ มันโดนใจอ่ะคุณกนวีมาแล้วนะครับอยู่ในสายกับเราคุณกนวีขออภัยสำหรับเหตุขัดข้องทางเทคนิคถามย้ำอีกครั้งหนึ่งครับอะไรคือเรื่องเร่งด่วนในพื้นที่ของคุณกนวีครับ
ครับ เอาเอาถ้าไปตรงจุดตรงประเด็นเลยนะครับเรื่องเร่งด่วนที่สุดที่พรรคเป็นธรรมเราได้เสนอเนี่ยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือที่เราเรียกว่าปาตานีซึ่งรวมทั้งหมดสามจังหวัดชายปัตตานียะลานราธิวาสปกติอำเภอที่สงขลานะครับก็
ครับ
ค่ะ
คือการสร้างสันติภาพ การสร้างสันติภาพเนี่ยหลายๆคนพูดนะครับแต่ว่าหลายๆพรรคการเมืองได้พูดเรื่องการสร้างสันติภาพมาอย่างยาวนานในที่ปาตานีนี้เพียงปัญหาอยู่ที่ว่าแต่ไม่มีใครสามารถเสนอกรอบกระบวนการในการสร้างสันติภาพได้อย่างครอบคลุมและอย่างมีประสิทธิภาพหลายสิบปีที่ผ่านมาเรายังไม่เห็นเลยครับว่าสันติภาพนี้ได้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ค่ะ
สิบแปด ปีที่ผ่านมานี้ห้าแสนล้านบาทคืนภาษีของประชาชนได้ส่งลงไปในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อแก้ไขปัญหาความไม่สงบและจะสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นแต่สิบแปดปีนี้เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าเงินห้าแสนล้านบาทภาษีของประชาชนยังไม่สามารถทำให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการสร้างสันติภาพได้เลยดังนั้นการพัฒนาต่างๆมันเลยไม่สามารถเกิดขึ้นได้พรรคเป็นธรรมเราจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญในกรอบการสร้างสันติภาพแบบครอบคลุมและกรอบการสร้างสันติภาพแบบสากลไอ้ตัวผมเองนะครับที่ที่ทางทางท่านพิธีกรได้บอกไว้ในเกินเกินไว้ในเบื้องต้นว่าประสบการณ์ตัวผมได้มีโอกาสได้ทำงานกับทางสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ
อืม อืม ค่ะ
ได้เดินทางไปรอบๆโลกนะครับเดินทางไปที่สุดานเหนือสุดานใต้ชาดยูกันดา
ครับ
ซึ่งได้มีโอกาสในการไปช่วยการรักษาสันติภาพโลกโดยการใช้มนุษยธรรมนำการสร้างสันติภาพเพราะฉะนั้นกรอบมันจริงๆแล้วการสร้างสันติภาพมันจะมีกรอบกระบวนการของมันอยู่ในการสร้างสันติภาพที่ถูกต้อง
อืม
พอกลับมาดูในประเทศไทยของเราณปัจจุบัน กระบวนการพูดคุยเจรจาสันติสุขที่เราเรียกกันก็ว่ากระบวนการพูดคุยเจรจาสันติสุขที่ใช้สองฝ่ายคือฝ่ายรัฐไทยก็คือนำโดยทหารและฝ่ายผู้เจรจาคือ
ค่ะ
บี เอ็น เราใช้คนที่ถืออาวุธสองฝ่ายมานั่งคุยเจรจาสันติสุขยังไงก็ตามครับในกรอบทุกที่ทุกๆที่ในโลกนี้ยังไม่เคยเห็นว่าทหารที่ถือปืนทั้งสองฝ่ายมานั่งคุยและจะสร้างสันติภาพแบบยั่งยืนได้
อืม
ดังนั้นในกรอบโลกในกรอบเวทีระหว่างประเทศนี้จำเป็นจะต้องใช้ภาคประชาสังคมใช้ประชาชนผู้ที่ถูกได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆนานามานำพูดคุยในกระบวนการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น โดยมีสองฝ่ายที่ตอนนี้มีอยู่คือฝ่ายทหารรัฐไทยกับฝ่าย บี เอ็น จำเป็นจะต้องมานั่งคุยกันแต่ฟังประชาชนเป็นหลัก
อ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับและมันจำเป็นจะต้องยกระดับการสร้างสันติภาพนี้ให้เป็นการสร้างสันติภาพในวาระแห่งชาติด้วยที่ผ่านมาการสร้างสันติภาพประเทศไทยยังเป็นการสร้างสันติภาพในระดับพื้นที่ใช้ทหารใช้กฎหมายต่างๆกฎหมายพิเศษต่างๆกดทับลงไปเพื่อให้สถานการณ์มันกดทับลงเหมือนกับว่าจะไม่อยากให้คนอื่นได้ยินว่ามีปัญหาในพื้นที่เพราะ
ืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นทุกอย่างมันผิดฝาติดตัวทั้งหมดนะครับก็เลยจะเป็นนี่เป็นที่มาของทางพรรคเป็นธรรมที่เสนอกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างถูกต้องและครอบคลุมได้ครับ
ค่ะจริงๆเข้าใจมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะข้อที่คุณกนวีกับพรรคเป็นธรรมเสนอให้ถอนทหารออกจากพื้นที่ถ้าฟังจากเมื่อสักครู่ก็คือว่าไม่ใช้การทหารนำแต่ว่าใช้การเจรจาพูดคุยจากผู้มีส่วนได้เสียแล้วก็กลุ่มที่ทำงานประชาสังคมในพื้นที่แต่มีข้อหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าท้าทายมากค่ะมีนโยบายหนึ่งบอกให้ยุบสอบตและกอรมน จุดนี้เนี่ย คุยกับก้าวไกลเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเท่าที่เข้าใจก้าวไกลอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดในสองข้อนี้
ครับทางก้าวไกลเองก็จะเสนอให้ยุบกรมนนะครับทางของเราทางพรรคเป็นธรรมเราเสนอทั้งยุบกรมน
ครับ
ยุบสอบตและรวมถึงพาทหารกลับบ้านอาจจะเห็นว่านโยบายทั้งสามตัวนี้จะเป็นแบบสุดโต่งไปหน่อยนึงแต่จริงๆแล้วสามตัวนี้จะทำให้กระบวนการสร้างสันติภาพนั้นเกิดประสิทธิผลได้อย่างแน่นอน
ค่ะ
การเพราะว่าจริงๆผมขออนุญาตเกริ่นอีกสักนิดนึงนะครับเรื่องเกี่ยวกับกรอบการแก้ไขปัญหาเราจะมีทั้งหมดสามขาในเรื่องเกี่ยวกับการรักษาสันติภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อันแรกเนี่ยต้องยกระดับขึ้นไปเรื่องสันติภาพให้ไปสู่วาระแห่งชาติโดยการมีมีการสร้างการตราพระราชบัญญัติพรบมีการตราพระราชกฤษฎีกาในเรื่องเกี่ยวกับให้
ค่ะ
immunity ของคู่ฝ่ายเจรจาเข้ามาคุยในประเทศไทย จริงๆแล้วตอนนี้การเจรจาสันติสุขเนี่ยเราเจรจาอยู่ที่มาเลเซีย
อืม
ครับ
คือคือจริงๆแล้วมันผมอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่แปลกเพราะว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุจำเป็นต้องมาคุยที่นี่ต้องให้
ค่ะ
immunity กับฝ่ายเจรจาเขามานั่งคุยที่นี่นะครับแต่ก็ต้องมีฝ่ายไทยก็ต้องเป็นเป็นเป็นระดับการเมืองเข้าไปคุยอันนี้เราเล็งเห็นถึงการตราพระราชบัญญัติการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้น ในระดับรัฐสภาด้วยนะฮะมันจะเป็นกรอบใหญ่ๆคือต้องตั้งคณะกรรมาธิการคณะอนุกรรมาธิการในการติดตามประเมินผลต่างๆนานาอันนี้จะเป็นกรอบทางด้านการเมือง
อืม
ครับ
ขาที่สองคือเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของพี่น้องประชาชน สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นปัจจุบันนี้ถูกปิดกั้นจากกฎหมายต่างๆรวมถึงกฎหมายพิเศษด้วย
ค่ะ
กฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งหก สองหนึ่งห้าเป็นมาตราที่ปิดกั้นการแสดงออกของพี่น้องประชาชนเรื่องเสรีภาพในการแสดงออกไม่ว่าเราจะมาพูดคุยว่าเราต้องการอะไรในพื้นที่ก็จะถูกกฎหมายต่างๆเหล่านี้มาปิดปาก
อื
รวมทั้งกฎหมายพิเศษต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรบความมั่นคงพรกฉุกเฉินแล้วก็กฎอัยการศึกกฎหมายพิเศษเหล่านี้ได้มากดทับให้พี่น้องประชาชนไม่หมดสิทธิ์ในการที่จะใช้พื้นที่สาธารณะแสดงออกในเรื่องที่เขาต้องการพูดเพราะฉะนั้นมันเป็นการยิ่งบีบมันเหมือนยิ่งกดนะครับมันก็ระเบิดออกไป
ม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการเสนอเรื่องขาที่สองเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกขาที่สามนี่จะไปตอบคำถามเรื่องว่าทำไมเราต้องยุบกศนทำไมเราต้องไปยุบสปต
ครับ
ทำไมต้องพาทหารกลับบ้าน นี่จะว่าขาที่สามคือการปฏิรูปโครงสร้างระบบราชการให้ได้ ในพื้นที่ตอนนี้เรามีทั้งสอบตเรามีทั้งกอรมนเรามีทั้งการปกครองส่วนภูมิภาคเรามีทั้งการปกครองส่วนท้องถิ่นคือพอมันทับซ้อนไปเรื่อยๆนะครับคนที่ได้ได้รับผลกระทบมากที่สุดและไม่ได้รับสวัสดิการมากที่สุดคือพี่น้องประชาชนในพื้นที่
อืม
ดังนั้นยิ่งทำมีมีโครงสร้างที่มันแบบอุ้ยอ้ายใหญ่โตรัฐราชการนำการเมืองสปตตอนนี้ก็คือรัฐบาลส่วนหน้าที่อยู่ในพื้นที่ที่สามารถตัดสินใจใดๆได้หมดทั้งนั้นแต่ในทางปฏิบัติแล้วสปตยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรต่างๆนานาได้ทันท่วงที
ครับ
รวมทั้งงบประมาณต่างๆก็ยังไม่ได้โอนย้ายไปสู่คนที่ได้รับผลกระทบไม่โอนย้ายไปสู่องค์กร
ค่ะ
ครับ
ปกครองส่วนท้องถิ่นเงินต่างๆถูกโคไว้ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราเลยเสนอเรื่องการกระจายอำนาจเรื่องจังหวัดจัดการตนเอง
ครับ
ก็คือคล้ายๆกับมีกรุงเทพมหานครในพื้นที่ชายแดนนะครับพื้นที่ชายแดนทั้งหมดสามสิบเอ็ดจังหวัดครับ
ครับคุณกันครับ
ค่ะ
ครับ
คุณกนวีผมขอคำถามสุดท้ายขอสั้นๆ ประเมินที่จะยุบสอบตกอรมนส่งทหารกลับบ้านประเมินแรงต้านจากกองทัพไว้ยังไงครับ
อ่าก็ก็แรงต้านคงมีครับมีแน่นอนครับแต่เรื่องพาทหารกลับบ้านนี่ต้องขอเรียนอย่างหนึ่งว่าไม่ใช่เราเข้าไปถึงปั๊บเราพาทหารกลับบ้านเลยนะฮะ
ครับ
ไอ้ขาสามขาที่ผมได้เรียนไปเบื้องต้นจำเป็นจะต้องถูกฟังก์ชันลงไปในพื้นที่ก่อน
ค่ะ
แล้วถ้าสันติภาพแบบยั่งยืนเกิดขึ้นแล้วการพาทหารกลับบ้านคือ indicator คือตัวชี้วัดอย่างหนึ่งที่สันติภาพแบบยั่งยืนเกิดขึ้นแล้วในพื้นที่จริงๆการ
อืม ครับ
อืม
ยุบกรมนสปตก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหากทุกคนเข้าใจว่ากระบวนการสร้างสันติภาพที่ถูกต้องต้องฟังก์ชันก่อนแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้จะสามารถทำได้นะครับ
ครับ
อ่ะ
ไม่ว่าจะพาทหารกลับบ้านหรือยุบกรมนยุบสปตเองก็ตามครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับเอาละครับ ขอบคุณคุณกนวีที่มาร่วมรายการเราวันนี้ครับ ขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับครับสวัสดี
ค่ะ